อจารย์มาคุ้นใจคุ้นทรงภาคปิบิันขับกันเลยก็เลยหัวักว่าใครบุกุกอาบุสบายบุสบายมาโดนตึบระบอกับุสบายมาโดนตึบราบบ